มีคนเคยบอกว่า ธรรมชาติจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง แค่นั่งเงียบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ลองฟังเสียงธรรมชาติดูบ้าง แค่นี้ก็สามารถฟื้นฟูจิตใจเราได้แล้ว เราเลยออกเดินทางมายังที่แห่งนี้ ที่ที่รายล้อมไปด้วยภูเขา ทะเลหมอก วัตถุดิบล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ รอให้เราเดินทางไปค้นหา
ตอนนี้นะคะเราจะไปกันที่วาวีค่ะ
สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นเมื่อมาถึงวาวีก็คือ กาแฟ ด้วยอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีทำให้กาแฟอาราบิก้าของที่นี่กลายเป็นวัตถุดิบชั้นยอดที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และที่สำคัญก็คือวิธีการปลูกกาแฟของที่นี่ เขาไม่ได้ปลูกเรียงแถวเป็นสวนเหมือนกับที่เราเคยเห็นทั่วไป แต่จะปล่อยให้มันเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติใต้ต้นไม้ใหญ่ พี่หุยเป็นคนท้องถิ่นที่รักและหลงใหลในวัตถุดิบบ้านเกิดของตัวเองมาก
กาแฟสายพันธุ์นี้ค่ะ อย่างที่หุยบอกไปก็คือเขาต้องการร่มไม้ใช่ไหมคะ พอเขามีร่มไม้เยอะเนี่ยมวลในสารกาแฟก็จะเยอะมากขึ้น ก็เลยทำให้กาแฟของข้างบนนี้เนี่ยสุกช้าลงเนื่องด้วยอากาศที่เย็นกว่าที่ที่อื่นด้วยอะค่ะ ด้วยความที่อากาศดีขนาดนี้ทำให้มวลดี แล้วจากนั้นรสชาติกาแฟก็ดี โดยเฉพาะ after taste ความหวานของกาแฟค่ะ
อ๋อ คือมันทำให้รสชาติมันดีขึ้นกว่าที่อื่นด้วยใช่ไหม
ก็จะอยู่นาน ใช่ค่ะ ใช่
และที่สำคัญนะ พี่หุยก็ภูมิใจนำเสนอที่เที่ยวในบ้านเกิดของตัวเองมากด้วยเช่นกัน พาเราไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลจากสวนกาแฟเท่าไหร่ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่พอฝนตกหนักทั้งดอยก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก เราก็เลยได้ภาพสวยๆแบบที่ทุกคนเห็น
ตอนนี้เหมือนแบบเราหลุดเข้ามาอยู่ในอีกมิติหนึ่ง
เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง
ใช่
แต่ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ดีมาก สายหมอกกำลังโอบกอดเรา มา อะไรนะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราจะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ทางไปก็สบายมากค่ะ
พูดจริงหรือว่าประชดครับ
จริงค่ะ สบายมากแต่ต้องระวัง
ความศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็คือมีประกายแสงนะคะพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทางทิศตะวันออก
ค่ะ อ๋อ
ถือว่าครั้งหนึ่งเคย
หน่อย ตัว
เอามาจากไหนครับ
เอามาจากข้างทางเลย <laughs> อะไร ชื่นใจ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันค่ะ สุดๆไปเลยค่ะ คือช่างภาพจะล่วงก่อนแล้ว ตอนนี้เราจะไปไล่ชากันค่ะทางก็ สบายๆค่ะจิ๊บจิ๊บ ค่ะแต่ตอนนี้ปวดขามาก เก่งขามาก มีคนมาทักทายเราแล้ว
หลบได้เลยหลบเลย
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ตื่นเต้น
จิ๊บจิ๊บแค่5 นาทีเอง
อ๋อ
อาจจะต้องเดินเท้าต่อค่ะ
ถ้ามาวาวีเราไม่ได้เห็นไร่ชา ก็เหมือนกับว่ายังมาไม่ถึง เพราะชาของที่นี่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ
ที่สำคัญคือต้องเก็บตอนเช้า ขมอ่ะ
ชาอัสสัมตัวนี้มันเป็นชาที่ค่อนข้างจะเป็น ชาธรรมชาตินะฮะเป็นต้นชาเก่า การเก็บใบชานะฮะเขาดูที่ว่ามันต้องมียอดเนาะ
ค่ะ
อย่าง หนึ่งยอดแล้วก็สองใบอย่างเงี้ย
อย่างนี้เนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือเก็บเอาไปได้เลยเอาไปใช้ได้เลย
ได้ครับ
จิบชาร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศไร่ชา บอกเลยว่าฟินสุดๆ แถมเรายังเอาชากลับไปฟินต่อที่บ้านได้ด้วยนะ นอกจากชากับกาแฟแล้ว ที่ดอยวาวียังมีสุดยอดวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน มะคาเดเมียนั่นเองค่ะ
อันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปที่สวนแมคคาเดเมียค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ ซึ่งจะเก็บได้ไม่ได้เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ
จากต้นไม้ที่ทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ร่มเงาให้กับกาแฟ กลายมาเป็นสิ่งที่สร้างรายได้กลับเข้ามาสู่ชุมชน และยังพลิกฟื้นผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ซึ่งมะคาเดเมียของที่นี่สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เยอะแยะมากมายเลย อย่างตัวล่าสุดนะ ที่ได้มีการพัฒนาในโครงการ U2T โดยศูนย์ฟินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นนมมะคาเดเมียที่มีความหอมละมุนแปลกใหม่ และยังสามารถซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยนะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง เล่าให้ฟัง
ความรู้สึกก็คือชอบประทับใจมากคือแบบ ได้ครบทุกอารมณ์เลยอะสนุกมันแล้วก็ฮาถ้าเป็นอาหารสักจานหนึ่งก็คือว่าครบรสกลมกล่อมมาก
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมาเที่ยวชมธรรมชาติเพื่อพักผ่อนใจเฉยๆ แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้เราได้เห็นอะไรใหม่ๆ ที่ต่างไปจากวิถีชีวิตเดิม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแบบ unseen ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของวัตถุดิบท้องถิ่นในมุมที่เราไม่เคยได้รู้ รวมถึงความเป็นมิตรของผู้คนในท้องถิ่นที่พร้อมต้อนรับเราเป็นอย่างดี มันเลยทำให้เราลืมความวุ่นวายของชีวิตปกติไปเลย ความเครียด ความเหนื่อยล้าก็หายไป เหมือนกับว่าได้เติมพลังให้ตัวเองอีกครั้ง